Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ความชื่นชมยินดีแท้อยู่ในองค์พระเยซูคริสต์ ฟิลิปปีบทที่สามข้อที่หนึ่ง สุดท้ายนี้ พี่น้องของข้าพเจ้าจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า การเขียนข้อความเหล่านี้ถึงท่านทั้งหลายซ้ำอีก ไม่ใช่เรื่องลำบากสำหรับข้าพเจ้า และยังเป็นเรื่องปลอดภัยสำหรับท่าน อาจารย์เปาโลเป็นมิชชันนารี ต้องเดินทางประกาศไปที่ต่างๆ บางครั้งก็ขัดสน ไม่มีอาหาร ไม่มีเครื่องนุ่งห่ม และไม่มีเงิน แต่สิ่งเหล่านี้ไม่เป็นปัญหาสำหรับท่าน และไม่ได้ทำให้ท่านรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ หรือขาดความสุขเลย และขณะที่ท่านเขียนจดหมายนี้ ท่านถูกจับอยู่ในคุกที่กรุงโรม ขาดเสรีภาพ และขัดสนสิ่งต่างๆ สถานการณ์ยากลำบาก แต่เปาโลเป็นคนที่มีความสุขมากกว่าคนนอกคุก คนร่ำรวย คนมีตำแหน่งสูง ท่านมีเคล็ดลับในการที่พอใจกับทุกสถานการณ์ เพราะพระเยซูคริสต์ทรงเป็นแหล่งเดียวของความชื่นชมยินดีที่แท้จริง เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เราปลาบปลื้มใจได้ แม้สถานการณ์จะเลวร้ายมากแค่ไหนก็ตาม เมื่อเราเจาะจงพระองค์มากเพียงไร เราจะมีความชื่นชมยินดีมากเพียงนั้น เมื่อเราแสวงหาพระเยซูคริสต์มาก เราก็พบความชื่นชมยินดีมาก เมื่อเราเดินตามพระเยซูคริสต์ เราก็กำลังเดินบนเส้นทางแห่งความปลาบปลื้มใจ แม้เส้นทางนั้นจะมีความยากลำบาก ขัดสน ขาดแคลน แต่ไม่สามารถแย่งชิงความปลาบปลื้มใจไปจากใจของเราได้เลย ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ